สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัด ไหมตาสองชั้นครบ 10 วันค่ะ พอดีเพื่อนได้มาทำก่อนแล้วค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนแนะนำมาก็เลยมาที่นี่ค่ะ พอดีหนูเป็นคนหนังตาเยอะแล้วหนังตาตกค่ะ ก็เลยเลือกที่มาจะทำที่นี่ค่ะ รู้สึกตามีชั้นตามากขึ้น แล้วก็ตาหวานมากขึ้นค่ะ มีเพื่อน สอบถามเยอะเลยค่ะ ว่าทำที่ไหนแล้วว่าจะมาทำที่นี่ค่ะ ก็ให้มา ติดต่อสอบถามที่เพจนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอดูแลดีมาก แล้วก็คุณหมอมือเบามากค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็สวยค่ะค่ะ